สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ได้เข้ามา ดึกนิดหนึ่งนะครับ ก็น่าจะประมาณห้าทุ่มได้นะครับ ก็จะเอา สูตรใหม่ล่างสามตัวมาหนึ่งตัวมาให้ลุ้นมาให้เป็นแนวทางหรือว่ามาแบ่งปันกันนะครับ สูตรนี้ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็เข้ามาอยู่ประมาณ สิบงวดนะครับสถิติเขานะครับเข้ามา สิบงวด ก็ยังไม่หลุดนะครับ สามตัวมาหนึ่งตัวเป็นอย่างน้อยนะครับลองมาดูสถิติ งวดแรกที่เอาเข้านะครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้วงวดแรกก็ได้เก้าศูนย์หนึ่งผลก็ออกที่สามหนึ่งนะครับภายในงวดนี้เลขหนึ่งก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับได้เจ็ดแปดเก้าผลก็ออกที่แปดเก้างวดนี้มาทั้งหลักสิบหลักหน่วยเลยก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่สองนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับได้เก้าศูนย์หนึ่งผลก็ออกที่สองหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยภายในงวดนี้นะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่สามครับถัดมาก็ได้สี่ห้าหกนะครับผลก็ออกอยู่ที่สี่หกนะครับ เป็นงวดที่สี่ก็ถือว่า เข้านะครับหรือว่าผ่านนะครับ มาสองตัวเลยนะครับงวดนี้นะครับและถัดมางวดที่ห้าได้สอง สาม สี่ผลก็ออกอยู่ที่สอง แปดนะครับ เลขสองก็มาติดอยู่ที่หลักสิบนะครับภายในงวดนี้นะครับ ถัดมางวดที่หกก็ได้แปด เก้า ศูนย์ผลก็ออกที่เก้า สี่นะครับก็มาเข้าอยู่ที่เลขเก้านะครับสามตัวนี้นะครับ ถัดมาก็ได้สอง สาม สี่ผลก็ออกอยู่ที่สาม เจ็ดนะครับเลขสามก็มาติดอยู่ที่หลักสิบนะครับภายในงวดนี้นะครับและถัดมางวดที่แปดได้สี่ ห้า หก ผลก็ออกอยู่ที่ห้า เก้านะครับ ก็เลขห้าก็มาติดอยู่ที่หลักสิบนะครับภายในงวดนี้นะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่แปดนะครับท่านผู้ชม และถัดมางวดที่เก้าก็ได้เก้า ศูนย์ หนึ่งผลก็ออกที่ศูนย์ ศูนย์นะครับงวดนี้มาเบิ้ลเลยนะครับมาทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ออกศูนย์ ศูนย์แล้วถัดมานะครับถัดมางวดที่สิบก็ได้ สอง สาม สี่ผลก็ออกที่สาม สองนะครับที่ผ่านมาก็มาเข้าสองตัวนะครับงวดนี้นะครับ แล้วถัดมานะครับที่ผ่านมานี้งวดวันที่สิบหก พฤศจิกายนหกเจ็ดนี้ที่ผ่านมานะครับ ก็ได้แปด เก้า ศูนย์ผลก็ออกที่อะไรครับ สาม แปดใช่ไหมครับ ก็เลขแปดก็จะมาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดงวดยังไม่หลุดนะครับ สิบเอ็ดงวดก็ยังไม่หลุดนะครับ สามตัวมาหนึ่งตัวเป็นอย่างน้อยนะครับเป็นบางงวดก็มาสองตัวนะครับ นะครับ ท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็สิบเอ็ดงวดนะครับยังไม่หลุดเลยนะครับ ท่านไหนมีหลักสิบก็ลองไปติดดูนะครับ ไปประกบคู่กันดูนะครับ งวดนี้ก็ งวดที่สิบสองนะครับ ว่าจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับสูตรนี้นะครับสามตัวมาหนึ่งตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ ท่านไหนชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ เผื่อมี สูตรใหม่ๆหรือว่าออกคลิปใหม่ๆก็จะได้แจ้งเตือนไปหากันนะครับ ท่านไหนได้เข้ามาติดตามใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ท่านไหนได้กดติดตามก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้กดติดตามไว้ให้นะครับ ท่านไหนได้แชร์ออกไปก็ ให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านอื่นได้ชมได้เห็นกันก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้แชร์ออกไปนะครับ ก็ลองมาดูครับคำเตือนนะครับทางช่องนะครับคำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็มาลุ้นกันดูครับว่าสูตรนี้ สิบสอง งวดจะเดินหน้าต่อหรือเปล่างวดนี้นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็เข้ามา สิบเอ็ด งวดนะครับ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่ สิบสอง นะครับ ว่าผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ มา มาลุ้นด้วยกันเลยนะครับ ผมจะใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับ หกตัวรางวัลที่หนึ่งแล้วก็สองตัวล่างนะครับนะครับ ก็ หนึ่ง แปด แล้วก็เจ็ด แล้วก็สอง สอง แล้วก็หนึ่ง สองตัวล่างก็ออกอยู่ที่สามแปดใช่ไหมครับสามแปดนะครับ ผมก็จะใช้ตำแหน่งเดียวกันนะครับ มาคิดคำนวณให้นะครับ ก็ใช้ตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ มาคิดคำนวณให้นะครับ ว่างวดนี้จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ สามตัวมาหนึ่งตัวนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ บางงวดก็มาสองตัวนะครับท่านผู้ชม ใช้ตำแหน่งหลักแสนนะครับ บวกกันหนึ่งครั้งนะครับ สิบล่างบวกกันหนึ่งครั้ง แล้วก็หน่วยล่างบวกกันหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็พร้อมบวกแปดคงที่ทุกครั้งนะครับ วิธีคิดวิธีคำนวณนะครับ มา มาคิดพร้อมกันเลยครับว่า จะได้ตัวไหนกันงวดนี้นะครับ หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่บวกแปด สี่บวกแปดก็จะได้สิบสอง ก็ใช้เลขสองมานะครับ สองบวกแปดคงที่ก็จะได้สิบ ก็คือได้เลขศูนย์นะครับ งวดนี้ก็ได้เลขศูนย์ ศูนย์ แล้วก็หนึ่งนะครับ แล้วก็ สอง นับเรียงตัวไปเลยนะครับท่านผู้ชม นับเรียงตัวไปเลยนะครับ ใช่ไหมครับ หนึ่งบวกสามก็ได้สี่ สี่บวกแปดก็ได้สิบสอง สิบสองบวกแปดก็ได้ยี่สิบนะครับ ก็คือเลขศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ นะครับ ก็จะได้ศูนย์ แล้วก็หนึ่ง แล้วก็สองนะครับ ว่าจะเดินหน้าต่อกันหรือเปล่านะครับเป็นงวดที่สิบสองนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ หมายล่างสามสู่สามตัวมาหนึ่งตัวเป็นอย่างน้อยนะครับครับ ท่านไหนชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมนะครับ กด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ ท่านไหน ได้เข้ามาติดตามใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับ นะครับ สิบเอ็ดงวด ยังไม่หลุดนะครับสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวงวดนี้งวดที่สิบสองได้ศูนย์ หนึ่ง สองจะมาตัวไหนกันนะครับ จะมาหลักสิบหรือว่าจะมาหลักหน่วยกันนะครับนะครับ สิบสองงวดนะครับสิบสองงวดนี้นะครับว่าจะ งวดนี้จะเดินตัวไหนกันนะครับระหว่าง ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับว่าจะมาตัวไหนกันนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าไหนชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ สถิติเขาก็สิบเอ็ดงวดนะครับยังไม่หลุดเลยนะครับมา มาทั้งหลักสิบและหลักหน่วยนะครับสามตัวนี้นะครับไม่ปักหลักนะครับไม่ปักหลักนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ ลา เพื่อนๆและท่านผู้ชมพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ นะครับ อย่าลืมนะครับ เด่นก็มีศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ